สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู Mazda สาม Skyactive กันอีกหนึ่งคันนะครับ กับปัญหา วิ่งแล้วมีอาการสะดุดกระตุกนะครับ ในช่วงความเร็วประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะครับ เรามาดูกันเราเจออะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่ โค้ดของ ที ซี เอ็ม พี ซี เอ็ม นะครับ ก็ตัวปัญหาหลักๆสำหรับคันนี้ก็ คอยจุดระเบิดนะครับ มีปัญหาสูบสาม นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหา ของคอยจุดระเบิดจุดหัวเทียนกันก่อนนะครับสำหรับ Mazda สาม Sky คันนี้ กับปัญหาวิ่งอาการกระตุกสะดุดนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะจบไหม